ต้นไม้ต้นหยังเด้อันนี้พี่น้องเอ้ย มันมีหน่วยเป็นแบบนี้พี่น้องเคยเห็นนี่บ่เขาเอิ้นว่าต้นอิหยังนี่ นี่พี่น้อง ป๊อเด้พู
เห็นเห็นเขาว่ากันว่านะแถวนี้เนี่ยมันมีถ้ำอยู่นะพี่ ยาวเพราะว่ามันจะเหมือนกับถ้ำ
บ่ อืม
ถ้ำคอมมิวนิสต์เพราะว่าแถวนี้มันเขา หลบซ่อนอยู่นะ
เนาะ
สมัยแต่ก่อนนะ
โอ้
แต่ตอนนี้น่าจะทิ้งร้างหมดแล้วนะเพราะว่า มันจะเป็นเหมือนกับถ้ำเสรีไทยที่เราเคยไปดูตอน
เนาะ อ๋อตอนอันคุณเต้ไปเบิ่ง
ที่ว่าถ้ำถ้ำที่มันเป็นโถงทางเดินอ่ะ
อ๋อทำเป็นโถงทางเดินอ๋อ พี่น้องเอ้ย สาวญ้อเว้าน่าสิแบบ เจอพายุฝนเมื่อคืนนี้แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยล้มเลยหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับสาวญ้อพาเลาะคือเก่านะคะ ต่อจากคลิปก่อนที่สาวญ้อพาพ่อพี่น้องไปอันเที่ยววัดผาผึ้งเป็นวัดร้างแล้วก็เที่ยวเป็นอันน้ำทาน แต่ว่าช่วงนี้ฤดูแล้งก็เลยบ่มีน้ำทานน้ำไหลเนาะพี่น้อง กะสาวญ้อก็บ่ได้มาผู้เดียวได้มื้อนี้ค่ะสาวญ้อก็มากับอัน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมเต้พาเที่ยวป่าครับ
จ้า
คลิปนี้นะครับผมจะพาสาวญ้อนะครับ ไปเที่ยวชมนะครับเป็นสถานที่ ที่ ชาวบ้านนะครับนำวัวขึ้นมาเลี้ยงในอดีตนะครับแต่ตอนนี้นะครับ
อืม
เหลือแต่เพียงร่องรอยนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะครับที่ชาวบ้านขึ้นมาสร้างเถียง อยู่กลางป่าแล้วก็ขึ้นมาเฝ้าวัวควายของชาวบ้านนะครับ ก็อยู่กลางป่าลึกพอสมควรนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับภาคอีสานนะครับฤดูหน้าฝนนะครับเขาจะทำนานะครับเลยเป็นเหตุให้ชาวบ้านต้องได้ขึ้นมาเลี้ยงวัวบนป่านะครับ ก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ เป็นไกด์นะครับพาเดินป่าวันนี้นะครับ ไปสยะพร้อมแล้ว
ไป พร้อมเดินทางพ่อพี่น้องเอ่ย
ไปเลย ไป
ไป ไปเนาะกะป้าฟังที่คุณเต้เว้าค่ะ เป็นทับควายอยู่กลางป่า ป๊าด พ่อพี่น้องเอ่ย สาวญ้อว่าชาวบ้านขึ้นมาสร้างได้ได้คือใดเนาะมาอยู่ได้ที่ใดอยู่กลางป่ากลางเขา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพร้อม กลางป่ามีแต่ มีโขดหินมีต้นมงต้นไม้ผัดคือสิเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้พ่อพี่น้องเอ่ย สาวญ้อก็ทึ่งเลยที่คุณเต้เว้าเมื่อตะกี้นี่ค่ะป๊าด ป๊าดเบิ่งทางขึ้นพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด นี่ สาวญ้อเงิดก็คือมีแต่หมากโหกหินมีแต่ต้นไม้ เขาบ่คือสิมา อันเลี้ยงควายคือสิมาเฮ็ด ปลูกข้าวปลูกน้ำได้หั้นนะพี่น้อง
สาวญ้อนี่
เป็นอย่างคุณเต้
ต้นมะม่วงป่า
ป้าต้น
เต็มต้นเลย
ป้าต้นมะม่วงป้า นี่นี่นี่พี่น้อง มีหน่วยมะม่วงอยู่ดีฮะสาวญ้อเห็นสองหน่วยพี่น้อง ป้าโอ้นี่นี่นี่
เพราะว่า
พี่น้อง
แม่น
คุณเต้สะอาไปตำมะม่วงกินนะคุณเต้เอ้ย
ตัวนี้คือเป็นมะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วบ่
เพราะว่า แถวนี้นะ
อ๋อ
พวก พวกพรานเพิ่นจะขึ้นมาดักยิงสัตว์หลายเพราะว่า
โอ้บ่นี่ป๋อ ลายหน่วยแน่ๆสาวญ้อเห็นพี่น้องเอ้ย
สัตว์ป่าแถวนี้ก็จะขึ้นมากินนี่แหละพวกผลไม้มะม่วงแถวนี้
บ่ อ๋อ
แล้วต้นนี้ก็เป็นต้นมะม่วงไข่
โอ้ยต้นมะม่วงคือหลายแท้
มีสองพัน
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ มะม่วงมะม่วงมันหล่น อ๋อนี่โอ้ ต้นมะม่วงอีกต้นนึง ป้า มันขึ้นเองหรือว่าชาวบ้านเพิ่นเอามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ป้า
ป่าม่วงเลย
โอ้ อันนี้ก็ต้นมะม่วงอีกบ่นี่คุณเต้
นี่ไง
ป้าสามต้นเหรอได้ต้นมะม่วงผู้ ต้นนี้ก็แม่นนี่พี่น้อง ป้า เบิ่งผู้ เดี๋ยวถ้ากลับกลับกลับออกมาเดี๋ยวสาวญ้อสิเอามะม่วงป่าเมื่อตำเลยพี่น้องเด้อ ว่าสาวน้องมากินตำมะม่วงอยู่ไหน มันแซ่บ <laughs> หลังจากที่สาวญ้อพาเบิ่งแต่ต้นมะม่วงแถวนี้มีแต่ต้นมะม่วงทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย ป๊าด อันคนที่มาอัน อันทับทรายที่คุณเต้เว้าหนนะเบิ่ง เขามาหาแบบ อยู่กลางป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์ สาวญ้อคิดว่าอัน มันเกิดเองหรือว่าชาวบ้านเพิ่นเอามาปลูกได้ต้นมะม่วงนี่หลายอะลีพี่น้องเอ้ย ไป ย่างกันต่อพี่น้องเบิ่ง ทางย่างเพิ่นกะนี่ คือ เอามันคือเป็นคือร่องน้ำไหลลงมานี่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ทางนี้ค่ะ ไป อืม อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยโอ้ เมื่อคืนก็ได้มีฝนตกนะ เบิ่ง ป่ามันก็เลยชุ่มชื้นมันก็ยัง เขียวอยู่ใบไม้ก็ยังแบบ ยังบ่แห้งนะมันยังชื้นอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ไป อ๋อ
มา เดินมา
ไปคุณเต้
แต่ย้อนจะลงนะเพราะว่าป่าตรงนี้ก็คือมันเหมือนกันหมดแล้วนะ
บ่
ก็คือเราเข้ามาอยู่ป่าลึกแล้ว
โอ้อยู่ป่าลึกไป
เลยอยากจะให้เดินตาม
อื ย่านลงกับคุณ ย่านลงละยากละได้อพี่น้องเอ้ย
ก็คือเรามองไปทางก็เห็นทั้งหมดนะ
ถ้าลงป่าเถอะ เออเนาะป่ามันอย่าคือกันเบิดเนาะคนเตเนาะ
นั่นแหละก็เลยกลัวสาวญ้อลงป่านะครับอายุ
เออ ป่าทางคนมักหินนะพี่น้อง
ก็คือ
ก้อนผู้
เดี๋ยว รอฝนตกออกมาสักหน่อยเดี๋ยวจะพาขึ้นมาหาเห็ดนะ
เนาะ
เพราะว่า
เฮ็ดคือสิหลาย
แถวนี้น่ะเป็นป่าเห็ดเลย
อ๋อ
พวกเห็ดแดงเห็ดดินน่ะ
เพราะว่าเห็นต้นมะม่วงหลาย
เยอะไปหมดเลยบริเวณนี้นะ
ต้นมะม่วงมันสิหันเฮ็ดมันสิอยู่กับกับต้นมะม่วง
เยอะเลย
ส่วนมากเนาะ
ดูได้
ไป
เยอะ ไม่ทราบอยู่เลยครับผมก็ยังไม่เจอ มานะครับ
โอ้
ผมจะ
มีแต่โขดหินนะ
เดินตามที่ ตรงนี้ผมถามมาจากไอ้พ่อสวิน
อืม
ก่อนเจ
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์เขียว
ขึ้นมาสามวัน ป่านะ
เอ้นี่ก้อนหมากหินอีกก้อนหนึ่งพี่น้อง
ผมก็เลยถามว่าทาง ข้ามนะครับก็ พื้นที่ในป่าเนาะไม่สามารถมาถึง ได้นะครับก็เลย
ผู้
ขึ้นมาตาม
เบิ่ง ใบมงใบไม้ก็ยัง ชื้นยังเปียกอยู่ได้
เส้นทางหรือว่าโค้ง
เนี่ย
ขึ้นมา
ว้า เบิ่งทางขึ้นก็ได้ มีแต่โขดหินแต่ใครอยู่ทางมันแบบ ง่ายนะมันบ่ได้ปีนเขาปานใดพี่น้องเอ้ย นี่ รู้สึกว่ามันสิเป็นทางที่ชาวบ้านเพิ่น ใช้ผ่านเนาะพี่น้องเบิ่ง ทางนี้ อ๋อต้นไม้ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ต้นหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง หาเบิ่งยากละได้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องเอ้ย มันหาบ่ค่อยมีสิมันสิอยู่แถวแบบ ป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์ ที่มันสิมักอยู่แถวต้นไม้หั้นนะ ต้นใหญ่หลายๆต้น ป๊าดย่างขึ้นมาแต่มีแต่หมากหินอีกแล้วทางพี่ มีแต่โขดหิน ก็เรียกว่าชาวบ้านสิมาสร้างได้คือใดมาเอ้ยสิมาอันมาอยู่ได้คือใดพี่น้องเอ้ย สาวญ้อก็เว้าสิมา ดำไร่ดำนาอยู่วะ มีแต่หมากหินมันคือสิปลูกข้าวปลูกน้ำได้หั้นนะ
ไหม มา
ป๊า
อ๋อ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง
ผู้
จุดสูงสุดแล้ว
หือ สูงสุดแล้วบ่นี่โอ้โห
ก็คือป่าเต็งรังนะครับบริเวณนี้นะ
โอ้ โอ้ ป้าหมากหินหน่อยนี่พี่น้อง ป้าผู้ เด็กตกกิ้งลงไปขนาดเลย
ตามมา
โอ้ บรรยากาศพี่น้อง
ช่วงนี้ก็คือมา
ผู้ เทือกหินเขาโอ้ โอ้นก โอ้ยบรรยากาศ คักขนาดพี่น้อง หลังจากที่ย่างมาได้สักพักก็เป็นทางพี่ สร้างที่คุณเต้พาย่างมาหาสิมีแต่โขดหินเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บรรยากาศก็เย็นได้มื้อนี้ค่ะ บ่ฮ้อนปานใดหั้นนะพี่น้อง สาวญ้อก็เลยมาแบบ มาถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมหั้นนะอันนี้แบบสาวญ้อกะ เสียงก็ แตกสาวหั้นนะพี่น้องเอ้ยเสียงสาวญ้อก็ได้ มาให้เบิ่งพอ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนหั้นนะนี่ น้ำไหล อยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่มีน้ำไหลอยู่ได้นี่ แล้วก็ อากาศก็ครึ้มๆหั้นนะมัน บ่ฮ้อนแล้วก็ บ่แดดพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นไม้ป๊าดพี่น้อง ต้นไม้ต้นหยังเด้อันนี้พี่น้องเอ้ย มันมีหน่วยเป็นแบบนี้พี่น้องเคยเห็นนี่บ่เขาเอิ้นว่าต้นอิหยังนี่ นี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดรู้ก็อัน อันใต้คอมเมนต์สาวญ้อแหน่เด้อนี่สาวญ้อบ่รู้ว่าต้นนี้มันต้นไม้ต้นหยังมันมีหมากอันนี้นำ สาวญ้อบ่รู้เลยมันกินได้หรือกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไป ไปต่อ เดี๋ยวสิลงกับคุณเต้ได้ ป่ะ เพราะว่าถ้าลงละ ตายละเบ้อ สาวญ้อเมื่อบ่เป็นแล้วว่าทีนี้เถอะ ถ้าว่าป่ามันจะคือกันเบิดได้ป่าแถวโซนทางนี้ค่ะ เบิ่งบ่ออกเลยว่ามันเป็นแบบ ทางไหนนะพี่น้อง นี่ ต้นปลาไหลเผือกเด็ด เห็นอีกแล้วต้นปลาไหลเผือก หลายแท้ ทางพี่ค่ะ อ๋อฉันก็ได้ยินเสียงนกพร้อม ป้านมาโขดหินพี่ พูดพี่น้องเอ้า ป้า พูดพี่น้อง หน่วยหินแต่ละหน่วยแต่ละโขดหินป้าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆพู อ๋อพี่น้องพู เป็นไงพู หินป้าดพู สั้นอหลีพู ตั้งลงหินหืม ปอหินลูกนี่ เป็นยาวค่ะแก ไปทางนี้เลยพี่น้อง แดดก็อยากออกแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ แดดก็เริ่มออกแล้ว
นี่นี่ มีภาพเลยสาวย้อนนี่
ไม่เนี่ย คุณเต้คุณเต้เห็นอย่างอีกแล้ว
ภาพสาวย้อน
ถ้ำ
อืม
โอ้บอกคุณเต้
โอ้ลึกเลยนะ
อ๋อ ลึกบ่
โอ้ไปข้างล่างเลยนะ
อ๋อผู้
โอ้
ปอคุณเต้ผู้
เห็นเห็นเขาว่ากันว่านะแถวนี้เนี่ยมันมีถ้ำอยู่นะที่ ยาวเพราะว่ามันจะเหมือนกับถ้ำถ้ำคอมมิวนิสต์เพราะว่าแถวนี้มันเขา
ปอ อืม
หลบซ่อนอยู่นะ
เนาะ
สมัยแต่ก่อนนะ
ผู้
แต่ตอนนี้น่าจะทิ้งร้างหมดแล้วนะเพราะว่า
ปอ
มันจะเป็นเหมือนกับถ้ำเสรีไทยที่เราเคยไปดูตอน
อืม เนาะ อ๋อตอนอันคุณเต้ไปเบิ่ง
ที่ว่าถ้ำถ้ำที่มันเป็นโถงทางเดินนะ
อ๋อทำเป็นโถงทางเดิน
ตรงนี้ก็จะ น่าจะเหมือนกัน
เนาะ
โอ้
อาจจะเป็นแบบถ้ำยาวก็ได้เนาะทางใต้ผู้
อืม
ก็สาวญ้อก็ได้ถ่ายได้พี่เท่านี้เด้อสาวญ้อบ่ได้
บนดีกว่าเพราะว่าความปลอดภัยแล้วต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ลงไปได้ เนาะ แม่น คือสิลึกหั้นนะ ไปนั่งย่างกันต่อพี่น้อง ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง สาวญ้อว่าสิเป็นอัน ลำธารอยู่บ่เนาะบึงผู้ มีแต่โขดหินพาด หินหน่วยนี้พี่น้องบึงผู้ พาดผู้ คักแท้ลูกนี่พี่น้องเอ้ยผู้ พาดอุดมสมบูรณ์ขนาดอะไรได้นี่ สาวญ้อเบิ่งที่แรกนึกว่ามีผู้ใดมากวาดใบไม้ได้บ่แม่นได้นี่ น่าสิฝนตกเมื่อคืนนี่หั่นนะ แล้วนะมันไหล ลงไปหั่นนะเบิ่งพี่น้อง ป๊าดผู้ ทางลงไปทางใต้แฮง เป็นตาคักพี่น้องเอ้ยผู้ อ๋อ เบิ่งผู้ ป๊าดงามอะไร ผู้ใบไม้ เบิ่งคือเขากองมาอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ ป๊าดพี่น้อง ผู้ มากินแต่ละหน่วยแต่ละลูกพี่น้องเอ้ย งามอดี ป๊าดผู้ นี่นี่นี่ เบิ่งมาหินนี่พี่น้อง ป๊าดเบิ่งทางเห็นบ่ พี่น้องเอ้ย ป๊าดหินตัวนี้ก็ให้งามตัวนี้นะ เป็นชะยุโผล่ออกมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดแล้วบ่คุณเต้เอ้ย
ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
ใกล้แล้วบ่ป๊าด ไปสาวญ้อสิอยากเห็นแล้วได้พี่น้องเอ้ย ว่ามันเป็นคือใดเนาะ ป๊าดโธ่ ไปไปทางไหนคุณเด้ ทางนี้บ่ป๊าดเบิ่งผู้พี่น้องใบไม้ มันของโฮมรวมกันเบิ่งผู้ ป๊าด
นี่ตรงนั้นไปดิ
ตกไปลงนี่เนาะไป
ไปเอาไปหา
ไป
ต้นผักหวานน้ำเพื่อน
ป๊าดคุณเต้คิดว่าสิได้ผักหวานอีกบ่นี่
เอาเนาะที่หาไปขายแล้วพอได้ค่าน้ำมัน
ป๊าดโถสิหาไปขายเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตอนคลิปก่อนหาแต่เก็บได้ผักหวานได้หลายแฮงคลิปก่อนค่ะพี่น้องมานคักขนาดเลย มาเที่ยวป่าพ่อได้ผักหวานไปกินพร้อมพี่น้อง
ไปก่อนเนาะ
ป๊าดโถ
จะย้อนแล้วเลี้ยวลงทางนี้เลยเนาะซ้ายมือเด้อ
แม่นบ่ สายมือนี่บ่เลี้ยวลงตรงนี้เลย
อย่างนี้
ป๊าดโถ ใกล้สิฮ้อนแล้ว ฝนตกลงมาจากทางเทิงหินมันไหลลงมาหนะมันก็เลยเป็นแบบ
เพราะว่าตัวนี้นะ
ทาง
ถ้าหน้าฝนนะจะเป็นหนอง
โอ้เนาะนี่
เป็นหนองน้ำ
ตอนหน้าฝนมันสิเป็นห้องน้ำเป็นอันนั้นเนาะ
เพราะว่า ดูดูจากทำเลแล้วเขาน่าจะใกล้เลยแหละผมว่าน่าจะข้างหน้านี่แหละ
โอ้บ่
นั่นนั่นนะ เห็นแล้วนะนะเห็นไหม
พี่น้อง
นะ
อ๋อบ่
นะเป็นเศษเถียงเก่านะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย สาวญ้อเห็นแล้ว เดี๋ยวถ้าสาวญ้อสิพาพี่น้องพี่น้องไปเบิ่งด้วยนี่ ป๊าด
โอ้เรามาผิดทางเลยใส่ว่า
แม่นบ่ทางนี้เลยเนาะคุณเต้เนาะป๊าดพอไปพี่น้องทางนี้ก็เป็นห้องน้ำคือกันได้นี่ ห้องน้ำยาวขนาดเลยนี่ ปอ ถ้าหน้าฝนมาคือสิแบบ มีน้ำ เอาไว้ใช้แบบให้งัวให้ควายเนาะ ให้เพิ่นได้กินนะนะป๊อพี่น้องเอ้ย ยาวอดีไป ทางพุ่นทางพุ่น คุณเต้ไปฮอดทางพุ่นแล้วพี่น้อง ป๊าดทางพี่น้องเอ้ย
อันนี้คณะเกษตร
ป๊าดอันนี้ต้นที่สองต้นผักพร้าว ป๊าดพี่น้องเอ้ยปุ๊
แล้วก็นี่ครับสำคัญเลยนะ
ป๊าด มะม่วงมะพร้าวพี่พี่น้อง ป๊า
สำคัญมากเลยสายย้อนเดี๋ยวต้องมีตัวนี้นะ
ด เป็นหยังคุณเต้มีหยัง
ตัวนี้ก็คือ เป็น สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ต้นหยังอันนี้
ตัวนี้คือภาษาไทยจะเรียกว่าต้นสาบเสือ
โอ
สรรพคุณของเขาก็คือเป็น้ตัวห้ามเลือดแล้วก็เวลาเกิดบาดแผลก็คือนำใบตัวนี้ไปขยี้
อ๋อ อืม
แล้วก็เอาไปแปะ ตรงแผลเราได้ตัวนี้มันจะห้ามเลือด
อ๋อตอนตะกี้หาสาวญ้อเคยอยู่
ได้ นี่นี่
นี่สาวญ้อไปเล่นตอนยังน้อยค่ะ
เพราะว่า
ไปไล่งัวพี่น้องเอ้ยแล้วทีนี้ละสาวญ้อเรา อันไปล้มแล้วนี่สาวญ้อก็ย่ำย่ำอันนี้ละใส่นี่ค่ะใบอันนี้แล้วก็มา
น่าจะเอาขึ้นมาปลูก
เอามาติดแผลอุ้ยมันหามเลือดได้ดีได้ต้นอันนี้ค่ะหยาบ
แล้วก็
หยาเสือพี่น้องเอ้ย
รากบัวอีกอย่างหนึ่งที่เขาขึ้นมาเ
นี่พี่น้อง เด็ดกว่านี้อีกคือนี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่สาวญ้อเห็นแล้ว นี่ สาวญ้อนี่ มักแท้พี่น้องเอ้ยนี่ หมักม่วงสาวญ้อหมักแห้งอะไรพี่น้อง อืม มื้อนี้ล่ะสาวญ้อ สิกินเมี่ยงกินส้มกินหมักม่วงเด้พี่น้องเอ้ย ป้า เนี่ยสาวญ้อวางไว้ก่อนแล้วสาวญ้อสิไปหาสาวญ้อสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เถียง ทับควาย ที่ชาวบ้านเพิ่นอันนั้น ได้สร้างไว้เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ ป้า พี่น้องเอ้ย สาวญ้อเว้าน่าสิแบบ เจอพายุฝนเมื่อคืนนี้แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยล้มเลยหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้ก็ต้นมะขาม อ๋อ เบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอ้คักแท้ ป๊าด โอ้สงสัยน่าสิเป็นแบบ ตรงทับควายที่เขาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผู้ บรรยากาศป๊าดโธ่ เดี๋ยวสาวญ้อ ขอโตไปอันเก็บมะม่วงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สาวญ้อค่ะอยากกินมะม่วงล่ะตอนนี้ค่ะ สาวญ้อเห็นแล้วสาวญ้อเก็บได้ลูกนึงล่ะ หลังจากที่สาวญ้อไปเก็บมะม่วงมานะพี่น้องนี่ ได้มะม่วงสุกนำเด้อผู้ ต้นมะม่วงค่ะ โอ้ดกอะไรพี่น้องเอ้ย เป็นต้นมะม่วงป่าเนาะพี่น้องเนาะ ม่วงแก้วนะที่สาวญ้อเก็บสาวญ้อกะสิเอาเมื่อเฮ็ดกินส้มกินพี่น้องเอ้ย สาวญ้อมักแท้ได้ผู้ นี่ที่คุณเต้บอกว่าว่าทุ่งนานี่ก็คือตรงนี้พี่น้องเอ้ย ป๊าด ก็คือแบบชาวบ้านเฮ็ดปลูกข้าวปลูกทำนาได้นะพี่น้องเอ้ย กลางป่าเขาผู้ใด ป๊าด แต่ตอนนี้ก็คือบ่มีแบบชาวบ้านอยู่นะมันเป็นแบบ อ่ากุฏิแบบเป็นผาอันล่างไปแล้วหั้นนะ ถ้าสิเกิดแบบพายุเมื่อคืนมาเห็นบ่ ล่มเบิดเลยเถียงนาเถียงนาของชาวบ้านหั้นนะพี่น้องเอ้ย ไป โอ้โห เป็นหินแบบ ดินหั้นนะดินแบบ ที่เขาปลูกเขาปลูกน้ำได้การขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลูก ป๊าดบรรยากาศปลูก ไปพี่น้อง นี่ ป๊าดมีห้องน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าด คักแท้ เบิ่งพี่น้อง ใส่แห้งที่น้ำโอ้ยผู้ น้ำบ่ ตามห้องน้ำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ป้าโธ่ แม่นบอกคุณเต้คุณเต้ฐานสาวญ้อนี้ บ่ ป้าดคุณเต้เห็นอีกอีกแล้วคุณพี่น้องเอ้ยคุณเต้นี่หามพายสาวญ้อตื่นเต้นอยู่ตลอดได้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง ป๊าด งามอีกลูกนึงพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงกบเสียงอึ่งอ่าง สาวญ้อก็ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย สาวญ้อก็นึกว่าเสียงพี่สาว น้องเอ้ย เป็นถ้ำพี่น้อง คุณ สาวญ้อก็นึกว่าคุณเต้เห็นผักหวาน โอ้ยคุณเต้ละพาให้สาวญ้อเบิ่งถ้ำ
รู้สึกว่าจะเป็นหินก้อนใหญ่นะครับเนาะ
บ่ หินก้อนใหญ่เนาะคุณเต้
น่าจะมีคนมาอยู่ตรงนี้แหละ
เนาะ สาวญ้อก็ว้าวอยู่ ที่แรกสาวญ้อนึกว่าคุณเต้เอิ้นอัน ว่าให้สาวญ้อมาเก็บผักหวาน ว่าคุณเต้สิได้มาอีกแล้ววะ
ฝั่งด้านโน้นก็เป็นถ้ำนะครับแต่ก็
เออ บรรยากาศ บรรยากาศเย็นได้ได้พี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ คักแท้ผู้ ผู้ เห็นบ่พี่น้อง ทีแรกหาสาวญ้อได้ยินเสียง ว่าเป็นคนผัดที่แท้ผัด เป็นอันเสียงอัน อึ่งอ่างพี่น้องเอ้ย เสียงบรรยากาศ หลังจากที่สาวญ้อพามาพี่น้อง เดินเที่ยวชมเป็นอัน ทับ ควายหรือทับล้างเนาะพี่น้องเนาะ กะสาวญ้อกะได้พาสำรวจกะ สาวญ้อกะบ่มีหยังเนาะพี่น้องกะจะมีเพียงเท่านี้แล้วกะสาวญ้อก็ได้ไปเก็บมะม่วงมาสาวญ้อก็เลยมานั่งพักกินมะม่วงแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เป็นมะม่วงอัน ที่อยู่กลางป่าเนาะที่มันขึ้นมาสาวญ้อก็เลยได้เก็บแล้วก็ได้กินมะม่วงสุกนำสำหรับคลิปนี้สาวญ้อก็บ่มี เพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็เอาไว้พบพ้อกับคลิปหน้าเนาะว่าสาวญ้อสิพาพ่อพี่น้องไปเที่ยวชมไป เลาะไส สำหรับคลิปนี้สาวญ้อก็มีเพียงเท่านี้ก็ต้องขอ ลาตัวไปก่อนเนาะพี่น้องพบพ้อกับ ใหม่คลิปหน้ากับสาวญ้อพาเลาะเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์สาวญ้อได้เด้อจ้าพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า